สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ วันนี้ขอจัดสาง สางผมนะคะ ขอจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ มันไม่มีใครเขาอยากไปยุ่งหรอกคุณ จะบอกให้นะสาง วันนั้นเนี่ยเรามีการสัญญาว่าเออเราจะไม่ฟาด เราจะจบจบไป เราจะผ่านผ่านไปเนี่ย เรื่องนี้จริงๆนะไม่มีใครเขาลื้อฟื้นหรอก แต่ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร ในการที่ลื้อฟื้นขึ้นมานะ จากไอ้ทนายเท ที่มันพยายามหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการสัมภาษณ์ข่าว หลีกเลี่ยงการสัมภาษณ์ข่าวโดยที่ยกประเด็น เฟี้ยงมาให้กับลุงพล ลุงพลไม่ใช่ลูกโซ่นะเฮียถูกไหมคะ เอฟ ซี มึงไม่จำเป็นต้องเฟี้ยงมาหาลุงพล แล้วผลสุดท้ายลุงพลเขามี เอฟ ซี เกือบล้าน นะ เกือบล้าน มึงไม่ได้ให้ค่าเลย มึงไม่ได้ให้ค่าอะไรกับลุงพลเลย นะ มึงคิดจะเสียบมาหาลุงพลเนี่ย มึงก็เสียบ นี่ไงคะ เอฟ ซี คะ มันคือกรรมนะคะ คือกรรม จริงๆเรื่องเงินเนี่ย เงินรับบริจาคจากอีสางเน่าเนี่ย อีสางเนี่ย อีสางผมเนี่ยคะ มันจบไปนานแล้ว และพวกเราเนี่ยนะ เจ้าปู่ฟาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่มันเหลือหลักฐานอีกแค่หลักฐานเดียวก็คือการพูดกันในคลิปเสียงมันไม่ยอมให้นะคะ เหลือแค่นี้จริงๆ ไม่งั้นนะคะ จบเพไปนานแล้วนะคะ แต่ทีนี้เราก็เงียบกันไปนะคะ พอเงียบกันไปเสร็จแล้วเนี่ย เรื่องมันเกิดขึ้นมาอีกรอบนึงเหมือนอะไรนะคะ เอฟ ซี เหมือนกับคนเนี่ย คนบาปนะคะ คนบาปนะคะ เรื่องเก่าๆในภายในอดีต ปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมมันถึงได้ย้อนกลับมาล่ะ เอฟ ซี ลองไปคิดดูซิ เพราะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุที่พวกมันทำกรรมมาไว้ไงคะ กรรมที่ใช้เงินบาปเนี่ย เอาไปทำมาหากิน เอาไปใช้ส่วนตัว นี่แหละคือบาป ถูกไหมคะ เอฟ ซี แล้วแรกๆเนี่ย ที่มันออกมาเนี่ย ใครออกมาต่อต้าน อีหมาดำนะคะ อีหมาดำออกขึ้นมาด่ามันชอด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 ว่ามันโกหกตอแหล ถูกไหมคะ ไปดูคลิปอีหมาดำได้ อีหมาดำออกมาฟาดฟาดแล้วฟาดอีกฟาดแล้วฟาดอีก บอกว่ามันโกหกตอแหลทุกเรื่อง แล้วเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น ไปไหน นี่คืออีหมาดำมันเอาออกมาพยายามจี้นะคะ พยายามจี้อีคนนี้นะคะ อีสางอีสางหวีเนี่ยนะคะ พยายามจี้นะ แล้วก็ค้นหลักฐานเนี่ยออกมาให้หมดเลยว่า เออ หลักฐานอย่างนี้ หลักฐานจำนวนเท่านี้นะ เอาไปไว้ไหน มึงเอาไปไว้ไหน แล้วตอนนี้ทำไมมันถึงได้หยุดพูดหนึ่งมันพยายามที่จะเรียกคนเก่าๆที่นะที่หนีออกจากลุงพลเนี่ยกลับไปจับมือจับไม้กันไปดมด่ากันนะคะ แต่ตอนนี้มันดมด่ากันแล้วนะคะ เอฟ ซี มันกลับไปดมด่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราน่ะไม่เอามันแล้วนะคะ ใครจะเอาก็เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มึงกูไม่เอานะคะ กูไม่เอาใครเอาก็เรื่องของคนที่เอานะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ ใครอยากจะได้มันคืนเอาไปดมด่ากันก็เอาไป เพราะว่ากูไม่เอาแล้ว กูตัดสวัสดิ์ขาดมิตรนะคะ คนเหี้ยๆพันนี้บอกตรงๆกูไม่รับ นะคะทำบุญตัวเองเนี่ยขึ้นมาประกาศเฟซเนี่ยขึ้นมาเขียนมาแล้วตัวเองยอมรับสารภาพไปดูหลักฐานที่เจ้าปู่ได้นะคะถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะรู้หลักฐานอะไรก็แล้วแต่นะเอาผิดนะถึงจะเอาผิดไอ้ทนายไอ้ทนายเทไม่ได้แต่เอาผิดอีนางคนนี้ได้อีนางคนนี้มันเป็นมันเป็นคนออกมาประกาศทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นคนเขียนเฟซวันนั้นมันนั่งไลฟ์สดนะคะนะเอากลางบัญชีมากลางคนที่โอนนะคะกลางกลางคนที่โอนนะคะแล้วก็ใต้คลิปมันก็บอกว่าโอนแล้วโอนแล้วโอนแล้วนะคะไปดูใต้คลิปมันได้นะคะคลิปเก่าๆของมันนะคะบังเอิญนางฟ้าก็อยู่ในช่องมันด้วยนะคะติดตามมันมาตลอดเหมือนกันกับเจ๊สีมาดีเด้งอ่ะนะคะเจ๊สีเราสวยๆนะคะผมมีกิกอ่ะนะพวกเราก็รู้กันหมดว่าพวกเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี รุ่นเก่านะคะจะมาเถียง เอฟ ซี รุ่นเก่าได้ไงไอ้พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกนอกจากพวกเราที่เราอยู่กันมานานแล้วใครไม่เข้าใจใครไม่รู้ก็แล้วแต่นะคะแต่พวกเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพวกเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในการกระทำของมันเนี่ยนะคะมันน่ะเปิดรับสมัครพวกเรานี่ก็จะโอนแล้วนะจริงๆอ่ะนางฟ้าก็จะโอนแล้วล่ะแต่ทีนี้บัญชีน่ะมันให้สับสนมากเดี๋ยวก็ให้บัญชีนี้พอพอไอ้น้องเล็กลูกเกดนะโอนไปที่ต่างประเทศมันจะมีให้ไปที่ต่างประเทศด้วยบัญชีต่างประเทศไม่รู้บัญชีใครเหมือนกันนะคะ นะมันเป็นชื่อของฝรั่งอะนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นบัญชีของใครนะคะโอนไม่เข้าทีนี้น้องเล็กลูกเกดก็เลยโอนเข้าไปที่มูลนิธินะคะพอมันส่งมาให้ที่มูลนิธิน้องเล็กลูกเกดน่ะก็ไปโอนเข้ามูลนิธินะคะแล้วก็มีสลิปมันบอกว่าสั่งให้โอนสลิปไปให้ตรงจุดนั้นเลยจุดใครก็ไม่รู้นะคะน้องเล็กบอกว่ามีคนให้โอนสลิปไปให้นะคะทุกอย่างนะคะเห็นไหมคะแล้วถามว่าใครจะมาเก็บสลิปเก็บสลิปอ่ะเขาไม่มีใครคิดหรอกว่าพวกมึงจะสารเลวขนาดนี้ใครจะเก็บสลิปกูถามแค่นี้แหละนะคะเรื่องทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะแหกหูแหกตาฟังมั่งอย่ามาพูดกล่าวหาว่าคอนเทนต์คอนเทนต์พ่อแม่มึงตายนะคะพวกกูไม่มีคอนเทนต์นะคะเรื่องนี้เรื่องทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งหมด นะคะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดโอนจริง นะคะแล้วมีอีกหลายคนจริงใจฟ้าใสก็โอนนะคะแล้วก็คุณอัญญาก็โอนนะคะ นะคะไปดูช่องของอาจารย์ธนันโอนตั้ง สามหมื่นห้าพัน คิดดูแล้วกันนะคะให้เก็บสลิปไว้ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่โอนนะคะเพื่อจะช่วยป้องกันลุงพลเราได้เห็นได้ข่าวว่ามันมันอยากจะฟ้องลุงไม่ใช่เหรอ นะคะมันจะฟ้องลุงข้อหาอะไรไม่ทราบนะอีนางสางมึงจะฟ้องลุงข้อหาอะไรแค่นี้มึงยังจะทิ่มหลังลุงอีกเหรอกูถามหน่อยมีแต่มึงน่ะไปใส่น่ะไปที่นู่นน่ะไปที่จำปาดงก็ไปนั่ง พูดหาเหวอะไรไม่รู้พูดอยู่นั่นแหละ พูดอ่ะคิดแต่บ้างว่าลุงจะเดือดร้อนขนาดไหนอ่ะ นะการคำพูดของมึงเนี่ยกับการที่ลุงออกข่าวมันตรงประเด็นกันหรือเปล่าฮะใช้สมองคิดมั่งอย่างโง่ จริงไหมคะ เอฟ ซี นะตัวเองเป็นคนเปิดรับบริจาคนะคะแต่จริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยยินดีรับบริจาคเพราะอะไรรู้ไหมคะ เอฟ ซี เพราะว่าเราตอนนั้นน่ะลุงกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้กิ้งกือเน่านะคะไอ้กิ้งกือเน่าเนี่ย นะคะไอ้กิ้งกือเน่าตัวเนี้ยมันมาหาเรื่องลุงเกี่ยวกับเรื่องภาษีอะไรที่ลุงไม่จ่ายนี่แหละจำไม่ได้ภาษีอากรใช่ไหมภาษีอากรที่ลุงไม่ได้จ่ายแล้วนะคะแล้วก็ไอ้ไอ้หมอไอ้หมอผีกับเมียนะคะก็คือไม่ยอมแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะลุงอ่ะเขาไม่เอาความหรอกนะคะ นะคะแต่ทีนี้เนี่ย นะไอ้หมอผีมันก็เลยบอกว่าไอ้กิงกือเนี่ยมันหมิ่นประมาทก็เลยอยากก็เลยสองคนผัวเมียก็เลยพาไปหาไอ้ทนายเทนะคะก็พาลุงไปพาลุงไปที่กรุงเทพและไปที่ออฟฟิศนะคะไปที่ออฟฟิศเพื่อที่จะตกลงกันว่า การเรียกค่าจ้างค่าจ้างทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะจ้างไอ้ทนายเทเนี่ยมาทำเรื่องนะคะคดีต่างๆให้ด้วยมันเป็นเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องฟ้องหมิ่นประมาทไอ้กิ้งกือด้วยนะคะแล้วลุงช่วงนั้นลุงไม่มีเงินลุงไม่ใช่คนรวยนะคะลุงเพิ่งจะเกิดเรื่องเองนะคะเราก็สงสารลุงตอนนั้นมีตลาดน้อยนะคะตลาดน้อยที่มันมากล่าวหาลุงพลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องภาษีต่างๆที่ลุงไม่จ่ายภาษีอากรอะไรสักอย่างนี่แหละถูกไหมคะ เอฟ ซี ใครที่จำได้พอที่จะจำได้พวกเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วพวกเรารู้อยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นมาเนี่ยลุงลุงพลไม่ได้คิดอะไรหรอกลุงพลบอกว่าลุงพลน่ะไม่อยากจะฟ้องซะด้วยซ้ำถ้ามีการออกมาขอโทษลุงพลยอมนะคะให้มันออกมาขอโทษหน้า YouTube มันน่ะนะคะไลฟ์สดขอโทษเนี่ยลุงโอเคนะคะแต่จริงๆไอ้หมอผีมันไม่ยอมก็เลยให้ทนายคนนี้เป็นคนแจ้งและทีนี้ทนายคนนี้เรียกเท่าไหร่เราไม่ทราบนะคะเราไม่ทราบตอนนั้นที่เกี่ยวกับทำเรื่องเกี่ยวกับไอ้กิ้งกือนี่แหละและหลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้ทนายเทก็คงจะคุยกับไอ้หมอผีนี่แหละจะมีการอ่านะคะมีการที่จะเข้ามาทำคดีของลุงพลนี่แหละนะคะจะขึ้นมาที่กกอกเพื่อที่จะมาดูพื้นที่ในการเสียชีวิตของเด็กคนนึงนะคะก็ตามลุงมาที่บ้านกกอกนะคะตอนนั้นเราดีใจมากนะคะ เอฟ ซี นะคะทุกคนเราก็เห็นกันอยู่พวกเราอยู่ในเหตุการณ์กันทั้งหมดหลังจากนั้นมาอีนางนี่ก็เลยแบบโอ้อยากได้ทนายคนนี้นะคะทนายคนนี้เก่งนะคะทนายคนนี้เก่งนะคะเก่งทุกอย่างเก่งชนะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นเป็นการฮิตไอ้ทนายคนนี้มากพวกเราก็เลยโอนเข้าบัญชีแล้วมันก็เลยนะคะเปิดรับบริจาคออกมาไลฟ์สดนะคะบอกว่าจะรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือลุงพลนะคะเพื่อช่วยเหลือลุงพลนะแล้วหลังจากนั้นมันก็เปิดรับบริจาคมาเรื่อยๆ เปิดรับบริจาคมาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็โอนเข้าไปเห็นไหมคะดูมันทำกับลุงสินะเราไม่อยากไปรื้อฟื้นอดีตเก่าๆหรอกจริงๆเรื่องนี้มันจบไปแล้วแต่ตัวของมันเองพยายามรื้อฟื้นตัวของมันเองพยายามสารภาพเองพวกเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแต่เรารู้เรื่องทุกอย่างเหตุเกิดยังไงอะไรยังไง นะคะลุงพลก็เอออห่อหมกเพราะว่าลุงพลเขารักไอ้หมอผีเขาให้เกียรติไอ้หมอผีตลอดอันนี้คือเรื่องจริงนะจะเอาไอ้ทนายนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยไปสังเกตได้เลยนะคะ เอฟ ซี ว่าลุงพลให้เกียรติไอ้ทนายคนนี้มากพาไปกินอยากกินอะไรแม้กระทั่งนะคะแม้กระทั่งอะไรนะแม้กระทั่งช่องของเมียไอ้ไอ้ไอ้ทนายเทเนี่ยลุงก็ดันจนสุดฤทธิ์แล้วก็ให้ เอฟ ซี ของลุงเนี่ยช่วยกันดันแป๊บเดียวยอดยอดกระฉูดอ่ะคิดดูแล้วกันนะคะ เอฟ ซี นะนี่ยังไม่มีบุญคุณอีกเหรอมึงยังมาแว้งกัดกันอีกเหรอแล้วก็อีนางสางนี่ก็ไปเข้าข้างเขาจนแบบไม่ลืมหูลืมตาถูกไหมคะ เอฟ ซี แล้วเรื่องเงินบริจาคเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงมึงยังไม่กล้าเลยควายมึงออกมาสิมึงออกมายอมรับความจริงสิมีการบอกว่าอ่าเรื่องนี้ขอจบนะคะอยู่ที่ทนายให้ทนายจัดการเนาะเก่งจริงๆนะมึงอ่ะกูจะบอกให้นะสิ่งที่มึงทำน่ะอีบาปนะมึงน่ะจำไว้เลยนะทุกวันนี้ที่มันเกิดเรื่องย้อนสอนกลับมาใหม่ กลับมาใหม่เพราะอะไรก็เพราะความบาปของมึงไง ความบาปของมึงไงที่มึงทำแบบนี้ไง ทำกับลุงพลเนี่ย นี่แหละเขาถึงสวรรค์นี่เขาเลยส่งมาให้ นะสวรรค์ก็เลยส่งเรื่องเก่าๆย้อนอดีตกลับมาให้พวกกูกระทืบมึงไงกูจะบอกให้แล้วกูไม่กลัวใครด้วย นะ เอฟ ซี ขามันทำอะไรอีสางมันทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นนะคะ คนเก่าๆไม่รู้หรอกค่ะ เอฟ ซี เก่าๆที่ไม่ได้ติดตามลุงพลเนี่ย <coughs> จะไม่รู้หรอกว่าเหตุมันเกิดยังไงแล้วเรื่องจริงอย่ามาบอกว่าคอนเทนต์นี่เกลียดมากเลยคำว่าไอ้คอนเทนต์คอนเทนต์บ้าบอคอแตกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง ควายกูจะบอกให้นะคะ เอฟ ซี นะคะกรรมใดใครก่อมึงระวังให้ดีนะกรรมนั้นนะมันตามสนองมึงตอนนี้มันตามสนองมึงแล้ว นะโอนบัญชีมึงก็โอนไปตั้งหลายบัญชี ให้คนโน้นโอนเนี่ย เอฟ ซี บอกว่าให้โอนบัญชีไปหาพี่สาวตัวมึงเองอ่ะมึงก็ให้โอนไป นะพวกกูไม่มีหลักฐานแต่ เอฟ ซี มีหลักฐานระวังสักวันหนึ่งนะหลักฐานมันจะเปิดกูจะบอกให้ลองดูแล้วกันว่าใครบาปกันแน่ คอยดูตอนต่อไปนะคะ เอฟ ซี มันไม่รอดหรอกอันนี้คือเรื่องจริงทุกอย่างยอมนะคะนางฟ้ายอมฟาดนะคะใครอยากฟาดมาเข้ามาเพราะไม่กลัวนะคะเพราะว่ามันเป็นความจริงค่ะ